เมืองปากเซ แขวงจำปาสัก อ่ะสวัสดีพี่น้องปองไป มาเมืองปากเซเด้อพี่น้องปองไป มาเที่ยวได้เมืองปากเซ แขวงจำปาสัก ลาวใต้ เขตลาวใต้สี่แขวงภาคใต้ วันนี้ตรงสี่แยกไฟแดง อยู่ลาวใต้
น้ำเป๊ปซี่
มาเที่ยวแขวงจำปาสักเมืองปากเซพี่น้องเด้อ มาแวะกินเผอ ร้านไก่โอก อยู่ที่เมืองปากเซพี่น้องเด้อ ตรงสี่แยกไฟแดง จะมองเห็นถ้ามาจากปากซ่องบริเวณหรือมาจาก อ่าสะหวันนะเขต ตรงสี่แยกไฟแดง ร้านอาหารจีน ตรงข้ามร้านอาหารจีน
ไปว่า
ไป
ลูก
โอเคพอกันคลิปหน้าพี่น้อง